อ่าโอเคอ่ะ
ค่ะ
อ่ะผลงานล่าสุดที่กับกับก้าวคนก็ชื่นชมเยอะว่าโอ๊ยมาด้วยกันสักทีเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ความรู้สึกเราที่แบบได้ร่วมงานเขาเป็นไง
ค่ะก็รู้สึกเอาจริงป้าคือก็เซอร์ไพรส์กันเหมือนกันเพราะว่า
เออเออ
เราก็ไม่ได้วางแผนเลยว่าเอ้ยเราจะทำงานด้วยกันเมื่อไหร่เพราะเอาจริงๆตอนแรกก็กลัวตีกันเขียนเพลงด้วยกันบางทีมันก็จะมีความแบบ
เออเออ
เอ้ยใคร lead ยังไงมันต้องมันต้องชัดเจนเพราะไม่งั้นตีกันแน่นอน
อ่า อืม
แต่ว่าครั้งนี้เป็น retrospect lead อย่างชัดเจนแล้วก็เขารักเพลงนี้มากแล้วเขาก็มองหาอยู่ว่าเอ๊ะผู้หญิงคนไหนจะมาร้อง
อืม
feat ในเพลงนี้ดีก็เลยสะกิดเราอยู่ข้างๆใช่ค่ะ
อ่า ก็เลย say yes เลย
ก็เลย say yes ค่ะ แล้วก็ออกมาเป็นเพลงชื่อว่าเสียใจจนตายค่ะ
ในแล้วจังหวะมองมีจังหวะแบบซึ้งซึ้งมองตามองเตอมีหลุดขำไหม
หลุดขำค่ะถ่าย เอ็ม วี คือหลุดขำมากถ่ายไปออกรายการ T-Pop Stage ก็
เออเออ
คือถ้าไปดูใน TikTok วีวีถ่ายมาลง คือเหมือนแบบมองหน้ากันแล้วขำจนพี่ที่เขาคุมกล้องบอกว่าอย่ายิ้ม อย่ายิ้ม ซึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออหลายคนก็บอกเห็นคลิปเบื้องหลังมาก็บอกชมว่าเออมัน moment น่ารักดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
แล้วเพลงมันต่างจาก moment น่ารักมาก
แต่จริงๆคือวีว่าแบบเพลงนี้มันเป็น identity ของ Retrospect ด้วยแหละ แล้วเราก็ได้มีโอกาสเข้าไปแบบร่วมแจม แล้วก็สื่อสารเพลงที่เขาอยากจะสื่อสารออกมาผ่านแนวสไตล์แบบ
ค่ะ อืม
Retrospect เลย
ในในคอมเมนต์เหมือนเขาชื่นชมว่าเหมือนการเป็นการปลดล็อกแบบว่าก้าวแบบได้รับการยอมรับแบบเต็มตัวแล้ว
ก็ดีใจแทนเขาใช่ค่ะ
อืม อืม
ค่ะแล้วแล้วแล้วก้าวจะมาร้องเพลงแนววีบ้างไหมนะ
แล้ว เออมามะ
ต้องต้องรอดูกันไปเรื่อยๆค่ะ ก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าอย่างวันที่มันเกิดเพลงนี้ขึ้นมันก็ปุบปับเหมือนกันนะ เออใช่
ค่ะติดใจไหมคะจะได้ร่วมงานอย่างอื่นไหมแบบละครละครอีกสักเรื่อง
อืม
อยากนะ อยากทำงานด้วยกัน เพราะว่าพอทำงานด้วยกันมันก็สนุกได้มีเวลาอยู่ด้วยกันไงก็มีงานเป็นข้ออ้างด้วย
อืม เอ
เออคือเรา
ใช่
อ
ติดแฟน
นิดหน่อย
อ่
อ่
ค่ะ
า
าโอเค
แต่ว่าตอนนี้กระเป๋าหายอ่ะ
ค่ะล่าสุดกระเป๋าหายที่สเปน ค่ะก็ไปกับเพื่อนๆแหละก็คือจริงๆคือความเซอร์ไม่รู้ว่ามันดวงซวยยังไงเหมือนกันแต่ว่ามันหายสองครั้ง ใช่คือครั้งแรกอะยังรู้สึกเข้าใจได้มันคือการแบบ transit แล้วเรา transit เร็วแล้วมันก็คงแบบกระเป๋ามันมาไม่ทันอะแล้วเราก็รออีกแป๊บนึงชั่วโมงนึงเขาก็ตามมากับอีก
เออเออ
flight หนึ่งแต่อันที่สองเนี่ยงงว่าหายไปไหนแล้วเขาก็บอกว่าเขาแบบ
เออ
track กระเป๋าเราไม่ได้ไม่รู้กระเป๋าเราอยู่ไหนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ ก็คือใบใบเดียวกัน
ใบเดียวกันหายสองรอบภายในสองวัน
อ๋อ
ใช่ค่ะ มันก็มันก็อะไรอย่างเงี้ยคอนเทนต์วิ่งเข้าหา
แล้วแล้วอย่างในนั้นมันตอนนี้คือก็ยังไม่ได้คืนยังไม่ได้อะไร
อ๋อได้คืนแล้วค่ะได้คืนแล้วค่ะ
อ๋อได้คืนแล้ว
ก็ไปตามล่ามาสำเร็จค่ะ ยากมากแต่ว่าต้องไปดูในรายการ Friends Line เพราะว่า
นอยไหมอืมนอยอืมอืมตอนที่มันหายไปแบบเฮ้ยทำไมต้องเกิดกับฉันอะไรอย่างเงี้ย
นอยไหมใช่ไหมคะ คือพอมันอยู่กับเพื่อนอ่ะมันถึงจุดหนึ่งมันก็แบบเป็นบ้าไปเลยมันเป็น feel แบบเออทำอะไรไม่ได้แล้ว คือนอยไหมมันนอยแหละ แต่ว่ามันมานั่ง มานั่งนอยไปก็ไม่ได้เพราะเรามาเที่ยวกันไงเราต้องสนุกเราก็เลยแบบ
อ่า
เออ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนุ่มสเปนหล่อไหมคะ
ใช่แต่ก็ รู้สึกจะเป็นหล่อ
<laughs> เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
<laughs> แต่แฟนเราน่ารักเหมือนกัน
ๆเอ อ
แล้วเรา โดนชูดไหมคะ
ค่ะ
วีและเพื่อนๆโดนชูดไหมเอ่ย
อุ้ย ไม่ไม่มีอะค่ะแต่ว่าเจอหนุ่มสเปนหล่ออุ้ยอยากอยากให้ดูจังเลยอ่ะในรายการอ่ะแต่ตอน
ไกลเลยยังล่ะ
ใกล้ออกแล้วแต่ว่าใน อี พี แต่ละ อี พี มันแบบ มันมีมันมีซีนอะไรแบบนี้ด้วย
มันสุ่มเสี่ยงอย่างเงี้ยเหรอแต่มันมีคนหนึ่งที่โสดไงในในคุณใช่ไหม
ไม่สุ่มเสี่ยงไม่สุ่มเสี่ยง ไม่ใช่คนหนึ่งค่ะแต่ว่าอย่างก้อยอย่างเงี้ยคนหนึ่งละ
อุ้ย เออนั่นแหละ
ก็สอบอีกคนหนึ่งละเออพี่แอมมี่อีกคนหนึ่งด้วยค่ะ
เออ
ค่ะสรุปก็คือก้าวกับหนุ่มสเปนหล่อกันคะ
เก้าอยู่แล้วเก้าอยู่แล้วค่ะ
การ ถ้าก้าวไม่ได้ดูอยู่
เก้าค่ะ ใช่ค่ะแต่นั่นแหละก็สนุกดีค่ะไปสเปนกับเพื่อนๆถือว่าได้แบบได้พักผ่อนแล้วก็ตอนนี้กลับมาทำงานแล้วค่ะ LAZZ ME TO THE MOON ค่ะ
เอออ่ะ อืม อืม มี เออมีอะไรมีอะไรซื้อกลับมาฝากเขาไหมว่าไปสเปนมาฝากเก้าเลย
กระทิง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 ดู
มีอะไรไหม
ซื้อพวกแฮมอะไรอย่างเงี้ยอร่อยนะแฮมสเปนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอ้ เอออ่ะ
ค่ะค่ะวีกลับมาทำงานแล้วเนาะเที่ยวเก่งอะไรเงี้ย
โอเค
ใช่เที่ยวเก่งมากแต่ก่อนหน้านั้นก็ไปทำงานทำงานแบบทัวร์อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อื มอ่ะโอเค
ค่ะอยู่ไทยแล้วค่ะอยู่ไทยแล้วค่ะ
<laughs> อะไรละครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า วีกล้องนะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อาวีจาถลังนิดนึง